กับไข่มุกที่ทั้งเชื่องและฉลาด ก็เลยมีอะไรใหม่ๆ ให้มาเล่นให้มาทดลองกับมันอยู่เรื่อยๆ ด้วยความที่มันกล้าขึ้นมาเกาะบนมือแล้ว วันนี้เลยเพิ่มความท้าทายให้มัน โดยการค่อยๆยกมือให้ลอยขึ้นมาช้าๆ มันรู้สึกตัวหยุดกินอาหาร แต่ไม่แสดงอาการตกใจ มันหยุดนิ่งไปสักพักหนึ่ง แล้วก็กลับมากินอาหารต่อ ลองโยกฝ่ามือเบาๆ มันไม่สนใจ แต่มันก้าวเท้าเข้ามาเพื่อเกาะให้มั่นคงยิ่งขึ้น ในจังหวะที่มันเผลอ เลยลองยื่นนิ้วเข้าไปเพื่อสัมผัสตัวมัน